พี่พูนทรัพย์ พูนทรัพย์
ต้องรื้อมือด้วยบอกต้องรื้อมือรูป
จ้ะ
รูปมวยโนตูหลังนู่นหอย เออ เตียซี่กระหองได้เอาเรื่องนะ ไม่ได้เอาเรื่องนะ จริงๆถ่ายรูปนี่ก็สวยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ จ้ะ
เอา ตกลงยกข้างหน้านี่
อ่า
ก็ตอนนี้นะครับคณะ ขบวนแห่ นะครับ ที่ เดินทางมาบริเวณ ประพิธีนะครับตอนนี้ในนามคณะกรรมการ วัดโคนนะครับขอต้อนรับ ผู้สาธารณชนในเขตอำเภอประโคนชัย นะครับท่านที่ ตอนนี้พิธีการใกล้นะครับยังไงกราบเรียนเชิญท่านแขก ท่านผู้มีเกียรติผู้สาธารณชนในเขตอำเภอประโคนชัยชุมชนวัดโคนนะครับเรียนเชิญด้านในศาลา นะครับ ตอนนี้นางรำกำลังสนุกสนานกันอยู่สักครู่ก็เข้าสู่พิธีการ นะครับก็เรียนเชิญด้านในนะครับเก้าอี้รับรอง นะครับด้านในก็ยัง มีที่ว่างนะครับสำหรับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ จะมารับถุงยังชีพนะครับเราจะมีป้าย แต่ละหมู่แต่ละชุมชนให้ท่านได้นั่งตามป้ายนะครับ ก็ จากนี้ก็จะเป็นการน่าจะเป็นการแสดงธรรม เลยนะครับก็แล้วก็เป็นการถวายพระทหารเพลโดยพระกุศลนะครับต่อจากนั้นพวกเราก็รับประทานอาหารร่วมกัน นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแจกถุงยังชีพ นะครับจากนั้นพี่น้องถวายท่าน ท่านผู้อยู่ในมณฑลรู้จักหรือขโมย นะครับก็ยังดี เราเมรุของเราเนี่ย ชำรุดเสียหายเป็นประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ พอได้ อานิสงส์นะครับจากที่ได้ทำบุญ นะครับพอทราบข่าวว่าเมรุเราชำรุด ก็มีการมาช่วยเหลือนะครับโดยไม่ได้ของเปล่าเป็นซองเป็นอะไร แต่พี่น้องเราในเขตชุมชนวัดโพนี่ เป็นห่วงเป็นใยหลวงพ่อนะครับก็พยายามสอบถาม เรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม ก็อยู่ที่ประมาณหลายแสน นะครับหลักหลักสามสี่แสนขึ้นไป ครับแต่หลวงพ่อบอกไม่ไม่อยากที่จะรบกวน นะครั พ่อแม่พี่น้องในชุมชน ก็มีคุณพี่คุณการคุณผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับได้มีความประสงค์ได้ โอนเงินมาช่วยเหลือนะครับจน ทำการซ่อมแซมและปรับปรุง นะครับเมรุของเรา หรือสถานของเราจนเสร็จนะครับวันนี้หลังจากผ่าน พิธีการต่างๆนะครับก็วันนี้อยากจะร่วมทำบุญ นะครับก็เลยมี พี่น้องเรา มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างหลายๆที่นะครับจาก คณะประชาสงฆ์ประชาวัด กลาง